สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องคำพองนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานมากๆ หลายเดือนมากๆนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดหลานน้อยนะคะ น้องหมวยคำนะคะ นี่เรากำลังจะไปทำบุญกัน <laughs> ไปกันเลยค่ะ ไปพระธาตุจอมลอยนะคะ ไปค่ะ
ถ่ายที่
ขึ้นรถ <laughs> ถ่ายติติ
มาที่ที่อ่ะไปเอ้ยโมโหจะเอาเตอเอาเตอกะมาเอากันเลยเถอะล่ะ
มือจะเข้าอย่างนั้น
น้องหมวย น้องหมวย <laughs> ไปไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเอาไปของไหว้ดีๆ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนไปทำบุญ
ไปไหนคะ
ไปทำบุญค่ะ เออ วันเกิดใครวันนี้ วันเกิดนาง
เฮ้ย
เออเสียงเพลงเถอะนะ
มันหน่อยไปซะ
ถึงพระธาตุจอมลอยแล้วนะคะ
ไปที่ไหนกันนะ ก็เขาไปขิงในนี้ไปทราบว่าเขาไปถึงตานี้นึงอะ มันทำกินเขาให้พ่อหน้าจะไปพึ่งเครื่องอะ
อันเนี้ย
ถ่ายถุงอะรู้ถ่ายไหนยิ้มรู้ถ่ายกันไหม
ไปฟูมา
หมอป่าบับอยู่วะ
อ๋อวิวงามเลย
เอาโทรศัพท์มาลง
สดใส
เอามาถ่ายลงติ๊กต็อกอีกนะ
ก็นอนอยู่ น้องเพชรถ่าย
เออนะ เออเด้อไก่มันสักทีที่ไหนเนี่ย สักทีสักทีเนี่ย
โอเคค่ะ เราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ มือ มือ ตัวน้อย
ตัวเล็กตัวเล็กมา ยังยังไม่สวยที่ยัง ไม่หรอก สักทีเนาะ มันถูกมาแจ้แจ้เนี่ย
ยังล่ะมุกยังล่ะ
เออยังมั่งเลย
เป็นเปิดราคา
โอ้เก้าอันนะมึง
มือ เหมือนค่ะดู
มือของมือของคน
หอน
คนอย่างอย่างต้องคนกับคนยิงอยู่
แรงออกแรงออก
หนักหนัก
ต้องฟังให้หอกกันเยอะ
เจ้าบุญชุดนะคะ เขามา ทำบุญกันเยอะเลยวันนี้ นี่เราใส่มาคนเยอะมาก
เอาเขาใช่ไหม โอ้น่ะ หนักมันก็เรียนตาม
งามน้ำงาม น้ำน้อง
ทีนี้ก็ออกพักพักไง หนัก
สีเขายินนี่สีนี้ค่ะ
ยอดหน่อย
สตนิตัสโกตุงเก
นี่เราไทย
สังฆปตติปนาระโสยะธามนิโตเทียมพัฒนาสมินันทเทียมตุมนาเทียวิสัตนันตเทียโลกุตระสัมปตินังยานิปนังอารันตอารันเตเวติงกบลังเวติงกบลังกบลังกบลังอารันจิยะจิเนาะเปิ้นให้เนอะกำมัดมือกับตุ้ยป่าเนอะเออเตี้ยป่ามัดมือเตี้ยป่าอย่าไปให้อย่าไปให้ เชื่อได้เชื่อได้ เออ อ้าวน้ำหัน อย่าอย่าโอ้กัดตุ้ยป่าแล้วก็ได้กะ
เตะแล้ว
เออ ยานมาละโอ้มาสุขภาพเกิดนะ นี่ที่สวนนะ
คุณตรงมาสองข้างอะไรกันนะ ไป
ไม่เยอะไม่นาย
ไป เอาเค้กไปตลาด
ไป
ค่ะ
นะ
ไปเอาซังน้ำมวย
เออ
น้องมวยมาซะ
น้ำมวย
ไม่
มาเอาซัง
นี่คือช่างสึกอ่ะ
น้ำมวยมาเอาซัง
อืม
เอาเค้ก
โอเคก็
ให้ Happy birthday
เออแล้วก็ปีโป้นะเดี๋ยวอยู่
ติ๊กเอามือติ๊กกิ๊ก
นี่ตากันเลย
โอเค มาของน้ำกลางหมู กลาง
รอรถ
Happy birthday to you โอ้กาคนนั้นนี่
เลย
นี่นะคะเมนูวันนี้ เรากลับมาบ้านก็ เตรียมทำกับข้าว วันนี้มีส้มตำนะคะ แล้วก็จะกินซาบูกัน สภาพเรา <laughs>
เย้
นี่นะคะ มีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะข้าวซอย นี่
ใช่ไหม
ถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อ
<laughs> มีถั่วงอกด้วย นี่ลวกแล้ว ใส่เนื้อนะคะ โอเค เนื้อบุฟเฟ่
นี่มันก็มามาครับเขาหน่อยเขามา
มีอยู่
แต่เรามีที่เรา
มะนาวมะนาว นี่นะคะ เตี๋ยวน้ำใสของน้องคำพองเสร็จเรียบร้อย <laughs> ทำเองกินเอง แต่น้ำเขาก็ทำไว้แล้ว แต่เราปรุงเอง มีผักนะคะ ผักหัวน้อย
ถั่วงอกถั่วใหญ่
คุณพ่อ
ถั่วงอกกำไทยว่าชื่อ
ถั่วงอก
ถั่วงอกอยู่
<laughs> คุณพ่อจะกินอีกแล้ว <laughs> พ่อต้องกี่จานอ่ะ
หืม
ไม่กินเลย
มันเจ๊จานแต่นะ
มันเจ้าใช้ไปปันในปูอ่ะ
อันนี้ปูเลย
อ๋อ ไปละ นี่นะคะ มีชาบูแล้วก็ส้มตำ กินชาบูกันนะคะ ตอนนี้กินข้าวซอยก่อน
Happy birthday
ดูข้างในทำอะไรกัน
เอ๊ะ
ใครเป่าเค้กวะ
พอซุปหนังมึงซุปนี่ก็ จับพร้อมกันไปเลยเนาะ
เดินเดียวกัน
เอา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 
มอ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 มจะถามงามๆจะถามงาม
อันนี้อยากเจอแม่
ใส่กี่โลเย็นนะใส่สองใส่สองอย่างนี้กัน
เออใส่ลูกใส่ลูกใส่
ใส่สองเหลี่ยมสองปีกว่าใส่สองเหลี่ยมไงอ่ะ
ๆมันกินเจอมันเป่าอาผูนี่เลย
นี่นี่
ใช่ไหมแล้วโลงามเจ๊กันนี่
เฮ้ยเจ้าฮัลโหล
ใส่ถุงทองอย่างนั้น
อย่าไปเอาบอก
แล้วออกตลอดไปนั่งตั้งท้ายกันเนี่ย
สองเพลงวันนี้
ต้องเฮงว่ะต้องไม่ดีเด้อ
เอาถือช่างน้ำเปียกแล้ว
อันนี้เอาไว้เอานะไว้กินเหรอ
เมียวเนี่ยโอ้โหเก้ามันเก้ามือ
กลับเกินกลับเกิน
สุขสันต์วันเกิด
เป่าไว้ก่อน
หมวยคำ
เป่าผูกันกับเกินนี่เป็นจีเตียนนี่ขนาดไหนกับคนนี้วิ่ง
ไปกันนี่ไปเอาหนังมาเถอะเป่าทั้งในนี่นะ
สองเหลี่ยมเงี้ยอ่ะ
สองแหนมกันสองปีก็รอเก้ามือนี่ใช้กับเก้าสี่มันใส่น้ำหนักเนี่ย Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
งงไปหมดแล้วคนร้องเพลง
to you Happy birthday
นางมวยห้องอ่ะ
Happy birthday to you เอาเป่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 าเออมามา
ยุบก่อนก่อนยุบปันมาเนาะ
มามาของหยาบต่อเอาเอาฟูดิดิเอาถึงเหลี่ยมนะ
ตบมือตบมือตบมือ
เอาผมโพสตรงนี้ออกมา
ตบมือตบมือนะ
กำกันกำกัน
ใส่นะครับ
To you
ร้องทั้งคืนไปเลยวันนี้
To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เฮ้ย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 ตบมือตบมือตบมือ
เอาเลย
พวกอ๋อ
อุ้ยอโลโลโลตามมือกู
เอาท่าเอาท่าก็ไพ่นำมันมีเนี่ย Happy birthday ให้ดีๆหน่อยเปิดห้องก็ทำให้อีเนี่ยเออเป่ากันห้องเพลงมันห้องกันเนี่ย
Happy